สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาเที่ยวชมประเทศออสเตรียนะคะ บนภูเขาค่ะ บนยอดเขาสูงนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้สวยงามนะคะ นาดาก็เต้นไปค่ะ พอเห็นดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ บนยอดเขาประเทศออสเตรียนะคะ เนี่ยค่ะ พอหิมะละลายดอกไม้ก็ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ นาดาก็ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะคะ แต่เห็นสีขาวนาดาก็เลยเก็บค่ะ นี่นะคะ อยู่เต็มทุ่งหญ้าเลยนะคะ ดอกไม้ค่ะ อันนี้บนยอดเขาของออสเตรียนะคะ หลังจากหิมะละลายค่ะ ดอกไม้ก็จะขึ้นมาแทนนะคะ นี่นะคะ จะเรียกว่าดอกไม้จากหิมะก็ได้ค่ะ เพราะว่าพอหิมะละลาย เอ่อ ดอกไม้ก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกสีขาวนะคะ โอ้ ป๊าป๊าก็เล่นไปค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ สวยงามอีกแบบนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครมาปลูกไว้นะคะ ดอกไม้นี้ค่ะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองเต็มทุ่งไปหมดเลยค่ะ หลังจากหิมะละลายนะคะ เนี่ยค่ะ ดีไซน์ก็สวยงามนะคะ พี่น้อง มันเป็นสีเหลือง มันเป็นดอก เอ่อ แววๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะพี่น้อง ตรงนู้นก็เป็นแอ่งน้ำจากหิมะละลายไหลมารวมกันนะคะ นู่นนะคะ ดอกไม้สีเหลืองนะคะ กับแอ่งน้ำสีออกฟ้าฟ้าสวยงามมากค่ะ แอ่งน้ำจากหิมะละลายไหลมารวมกันนะคะ นี่นาดาก็เต้นกันเลยค่ะ เห็นดอกไม้สวยๆกับแอ่งน้ำนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ นี่ดอกไม้สีเหลือง นี่นาดาก็นั่งชมดอกไม้นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง ตอนนี้นาดาก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็อยู่ติดๆกันกับที่นาดาไปเที่ยวทุ่งดอกไม้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยอดเขาสูงนะคะ เนี่ยนาดาก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ เพื่อไปชมวิวนะคะ มองลงมาข้างล่างจะเป็นบ้านคนค่ะ มันก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ หลังจากหิมะละลายนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นถนนนะคะ เป็นถนนรถยนต์วิ่งคนเดินอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็สวยอีกแบบนะคะ วิวทิวทัศน์ค่ะ นั่นนะคะ พี่น้องดูดูนะคะ สวยค่ะ หมู่บ้านคนเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นาดาก็มาอยู่อีกภูเขาหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เป็นเขื่อนนะคะ เหมือนเหมือนเป็นเขื่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำจากหิมะละลายแล้วก็ไหลรวมกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีฟ้าสวยงามค่ะ ต้นไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องดูนะคะ ก็ธรรมชาติสุดๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ชื่อว่าดอกเดซี่นะคะ ดอกไม้สีขาวก็สวยงามค่ะ เป็นดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ชื่อว่าดอกเดซี่นะคะ ดอกสีขาวก็สวยงามอีกแบบนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเดซี่นะคะ สีขาวค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นาดาก็นั่งถ่ายรูปกับดอกไม้หอมไปค่ะ ดมไปค่ะ ดอกไม้มันก็หอมดีนะคะ ดอกเดซี่ค่ะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆนะคะ ที่ประเทศออสเตรียนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องสวยมากค่ะ วิวทิวทัศน์สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นาดาก็ถ่ายรูปไว้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ นู้นก็เป็นรถแคมปิ้งค่ะ บางคนเขาก็มากางเต็นท์อะไรนอนที่นี้นะคะ พอวิวทิวทัศน์มันสวยงามค่ะ ช่วงหิมะละลายก็สวยนะคะ สวยไปอีกแบบค่ะ ตรงที่นาดามานี้ถ้าว่าช่วงหน้าหิมะเยอะๆไม่สามารถมาได้นะคะ เขาจะปิดทางค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ รถสีขาวเป็นรถแคมปิ้งนะคะ เนี่ยวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ ตัดกับภูเขาน้ำสีฟ้าภูเขาสวยงามมากๆค่ะ ตอนนี้นาดาก็มาอยู่อีกภูเขาหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้สีน้ำเงินสวยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นแอ่งน้ำนะคะ หรือว่าเป็นเขื่อนค่ะ รถยนต์มาจอดมากค่ะ แต่ไม่เห็นฝรั่งสักคนนะคะ เพราะว่าเขาเดินออกกำลังกายขึ้นเขา เขานู้นเขานี้ไปอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีทางเดินนะคะ เพื่อให้คนออกกำลังกายค่ะ นี่นาดาก็เอาก้อนหินมาตั้งตั้งเรียงให้สูงสูงไว้นะคะ นี่นะคะ ก็เล่นไปค่ะ ธรรมชาติมันสวยงามนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ นี่ก็จะเป็นแอ่งน้ำจากหิมะละลายเหมือนกันนะคะ ไหลมารวมกันค่ะ นี่นะคะ ก็สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ รับชมไปค่ะ รถเยอะนะคะ แต่ไม่เห็นคนค่ะ คนก็ขึ้นไปบนภูเขาไปเดินออกกำลังกายอะไรกันแบบนี้ ฝรั่งเขาจะชอบออกกำลังกายกันนะคะ นี่นะคะพี่น้อง สวยงามค่ะ นู่นนะคะ นี่นาดากับป้าป้าก็ถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอไปกันค่ะ action หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นวัดนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นเป็นวัดค่ะ เนี่ยค่ะ บนยอดเขาก็ยังมีวัดนะคะ ประเทศออสเตรียค่ะ ประเทศออสเตรียเทือกเขาเยอะมากเลยค่ะ คล้ายๆกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดกันค่ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติสวยงามสุดๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ